หรือว่าจะทำเป็นบิงซูแม่ก็ว่าน่าอร่อยอยู่นะ
Wow!
โอ้โห น่าอร่อยมากเลย
อ่า
อ่ะชิมเลย
อืมอร่อยมากอืมอร่อยมาก
อืม
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mirin And Kirin Family อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาทำอะไรคะแม่
สตรอเบอรี่ราดนมใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ
<laughs> ค่ะเริ่มเลยค่ะ
วิธีการก็เลยใช้สตรอเบอรี่นะคะ มีเยอะมากเลย เอาที่เป็นอันนี้ออกก่อนนะคะ ใส่นี่นะคะ ครบสิบลูกนะคะ ครบให้ครบสิบลูกเลยนะ คุณแม่ขามาทำช่วยนะคะ
ค่ะ เอาให้คุณแม่ทำช่วยด้วยใช่ไหมคะ เอาลงตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่มิลิน
เอาที่แดงๆนะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นผลไม้ชนิดอื่นเนี่ยได้ไหมคะอร่อยไหม
ไม่ได้ค่ะได้
ที่ที่ ที่พี่มิลินเคยทำนะคะ
อืม
เป็นกล้วยแบบเนี้ยอร่อยไหม
ใช่ค่ะ มันก็มีสูตรกล้วยนะคะ
อืม
แต่พี่ไม่มี พี่ไม่มีกล้วย
อืมแต่วันนี้เราไม่มีกล้วยนะคะเรามีสตรอเบอรี่เราก็เลยใช้สตรอเบอรี่แทนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อร่อยเหมือนกันเป็นกล้วยเป็นกล้วยหอมเป็นกล้วยน้ำว้าแบบนี้ใช่ไหมคะอร่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวขอรับสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ ขอให้ครบสิบลูก
อือหือ
หนึ่ง สองสาม
สอง
สี่ ห้า หก ได้หกลูก ค่ะ ทุกคนมาทำกรอบกันนะคะ
อืม เจ็ด
เจ็ด
แปด
เก้า เหลืออีกหนึ่งนะคะ
อืมแล้วอีกหนึ่งลูก โอ้
โอ้โห เสียงดังแปะสิบโอเคครบแล้วค่ะ
สิบ
แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่เอานี้ออกให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงคะทีนี้พี่มิลิน
ใส่นมข้นสี
ใส่นมข้น อันนี้เป็นนมข้นโอวัลตินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครมีรสอื่นก็ได้นะคะ เป็นรสอย่างที่เราชอบก็ได้ แล้วก็ราดลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นบิงซูแม่ก็ว่าน่าอร่อยนะ เป็นนมเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มาขูดขูดขูดนะคะ ทำเป็นบิงซูแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ ประดับ เอาตกตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็เอานมข้นราดก็อร่อยเหมือนกัน
พอแล้ว
เสร็จแล้ว ทำยังไงต่อคะทีนี้พี่มิลิน
นี่ค่ะได้มาแล้วนะ
อื ม อันนี้คือราดนมเรียบร้อย โอ้โห น่าอร่อยมากเลย กล้องไม่โฟกัสเลย โฟกัสที่หน้าพี่มิลิน
เห็นไหมคะใสๆตรงสตรอเบอรี่
อ่ะ โอเค ทำยังไงต่อคะ
แล้วก็
ชิมได้เลยคะ ชิมกันเลยไหม
ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าในลูกเนี่ยมันมีดอกไม้ด้วย
โอ้แล้วไม่ต้องใส่หรอก นะคะ อ่ะ ชิมเลยดีกว่าทีนี้
จะชิมลูกนี้นะคะ
อ่ะ ชิมเลย
อืมอร่อยมาก
อืม มันเป็นยังไงเอ่ย ขอคุณแม่ชิมด้วย
มันเปรี้ยวๆแล้วก็หวานนิดนึง
มันเปรี้ยวๆหวานๆ อืม มันหอมนมด้วยค่ะพี่มิลิน หอมนมโอวัลตินนี้ด้วย แล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อืม อร่อย ก็เป็นการเพิ่มเมนูมาอีกเมนูนึงใช่ไหมคะ เมนูกินเล่น เมนูทานเล่น
เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าเรามีกล้วยนะคะเราก็จะทำ
อืม เราอาจจะเป็นเมนูอย่างอื่นใช่ไหมคะ เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ฝากกดติดตาม กด กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ให้ช่อง Mirin And Kirin Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะพี่มิลิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>